ครั้นเวลาหัวค่ำ พระมหาบุรุษทรงเจริญสมาธิภาวนา บรรลุญาณที่หนึ่ง คือบุพเพนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกชาติหนหลังของพระองค์เองได้ ครั้นเวลาดึกสงัด ก็บรรลุญาณที่สองคือ ทิพจักขุญาณ สามารถยังเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ ครั้นเวลาใกล้รุ่ง พระมหาบุรุษ ก็สามารถทำให้กิเลสทั้งหลายดับสิ้นไป จนได้บรรลุธรรมอันประเสริฐ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
กิเลสเอ๋ย เจ้าสร้างเรามาเป็นเวลาช้านานแล้ว บัดนี้ เราได้พบ และทำลายเจ้าหมดสิ้นแล้ว
เมื่อพระมหาบุรุษตรัสรู้ธรรมสำเร็จ เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ได้ประทับเสวยวิมุตติสุขที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นระยะเวลา7 วัน จากนั้น จึงเสด็จออกไปยืนกลางแจ้ง ทอดพระเนตรต้นพระศรีมหาโพธิ์ เพื่อระลึกคุณของพระศรีมหาโพธิ์ โดยไม่กระพริบพระเนตร และอยู่ในอริยบทนั้นเป็นเวลา7 วัน ต่อมา จึงเสด็จไปจงกรมที่กึ่งกลางระหว่างต้นพระศรีมหาโพธิ์ กับบริเวณที่ยืนทอดพระเนตร เป็นเวลา7 วัน เมื่อเสด็จจงกรมครบ7 วันแล้ว ในสัปดาห์ที่4ได้เสด็จไปประทับนั่งขัดสมาธิในเรือนแก้ว ซึ่งเทวดาเนรมิตขึ้นถวาย ซึ่งพระองค์ได้ทรงพิจารณาอภิธรรมในเรือนแก้วนั้น ตลอดเวลา7 วัน